สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีคันเบ็ดตกปลาหน้าดินมาแนะนำพี่ๆอีกแล้วนะครับ เป็นที่สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับ พี่ๆสอบถามกันมาเยอะมากนะครับ เพราะว่าสินค้ายังไม่เข้านะครับ วันนี้นะครับเป็นคันเบ็ด ที่พี่รอคอยนะครับ นั่นก็คือคันเบ็ด Bison Big Fish รุ่นใหม่ล่าสุด ก็คือ bait และ spin ขนาด 10 ฟุตนะครับ Bison Big Fish เนี่ยนะครับได้สร้างชื่อนะครับ เพราะว่ามีผู้ใช้นะครับ ทั้งเหล่าซุปตาร์นะครับ ในวงการตกปลานะครับ เอาไปตกปลาหน้าดินนะครับ ตกปลาหน้าดินเนี่ยทั้ง ไอ้รถถังนะครับ ยี่โศกตามอ่างเก็บน้ำนะครับ ตามแม่น้ำนะครับ เนี่ยครับเอาไปใช้กันมาแล้วนะครับ เพราะว่า Bison Big Fish เนี่ยนะครับก็วางขายนะครับมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้สินค้าเข้าใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เลยอยากจะให้พี่ๆนะครับ ได้เห็นก่อนใครเลยนะครับว่าสินค้าเข้ามาแล้วนะครับ จะได้สั่งซื้อเข้ามานะครับ สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับ มีให้พี่ๆได้เลือกทั้ง bait และ spin นะครับ มีให้พี่ๆได้เลือกทั้ง bait และ spin นะครับ Bison Big Fish มีเข้ามาขนาดเดียวก็คือขนาด 10 ฟุตนะครับ ทั้ง bait และ spin นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูนะครับ พี่ๆเนี่ยน่าจะชื่นชอบนะครับสำหรับพี่ๆที่ติดตามเหล่าซุปตาร์ที่ออกไปใช้งานแล้วก็ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับ เพราะว่าคันเนี่ยค่อนข้างจะแข็งนะครับ น็อกปลาไวนะครับ ปิดเกมเร็วในการตกปลาหน้าดินนะครับ เป็นคันที่สวยมากๆนะครับ X Cross ทั้งคัน blank หนาๆนะครับ คัน ด้ามก๊อกนะครับ อย่างดีเคลือบเงานะครับ ปัดบิ้วนะครับ shape ให้อย่างดีเลยนะครับ สวยๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ คันกาไฟ นะครับ X Cross ทั้งคันตั้งแต่ท่อนล่างนะครับ จนถึงท่อนปลายนะครับ จนถึงท่อนปลายเลยนะครับ จนถึงท่อนปลาย สวยๆเลยนะครับ วันนี้ก็เอามาแนะนำให้กับพี่ๆที่กำลังมองหาคันในราคาพันต้นๆนะครับพันต้นๆนะครับ เอาไปจับจองตกปลาหน้าดินนะครับ นี่เอาไปใส่ bait นะครับ รอก bait casting นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอโมโตอาบูนะครับแอร์เกียทามายาวีว่านะครับ ใส่ได้สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับ กับคัน Bison Big Fish นะครับ Bison Big Fish ตัวนี้ weight ที่ให้มานะครับ weight ที่ให้มานะครับ 40ถึง120 กรัมนะครับ weight ที่ให้มานะครับ ก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ตั้งแต่งานเบาๆไปจนถึงงานหนักๆนะครับสำหรับตัวเหยื่อนะครับ weight สายไม่ได้ระบุมาก็อยู่ประมาณ 15-30 ปอนด์เป็นปกติมาตรฐานของคันเบ็ดตกปลาหน้าดินอยู่แล้วนะครับสำหรับคัน Bison Big Fish ตัวนี้นะครับคันเนี่ยนะครับแต่งมาให้อย่างดีเลยสวยๆเลยนะครับ แต่งมาให้สวยๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับก๊อกเคลือบเงาอย่างดีคัน X Cross นะครับสวยๆเลยนะครับ ก็อยากให้พี่ๆที่สนใจนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามนะครับแล้วก็ติดตามกับคัน Bison Big Fish ตัวนี้นะครับได้เป็นเจ้าของนะครับสินค้ามารอบนี้ก็ได้มาไม่เยอะเหมือนกันนะครับพี่ๆได้มานิดหน่อยพี่ๆที่สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับกับคัน Bison Big Fish เดี๋ยวลองดู spinning สักคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดู spinning สักคันหนึ่ง เมื่อกี้เป็น bait casting นะครับ อันนี้เป็นคัน spinning นะครับอันนี้เป็นคัน spinning ไกด์ spinning เนี่ยนะครับจะเป็นทรง K สวยๆเลยครับเป็นทรง K สวยๆเลยนะครับตัวนี้ไกด์ทรง K นะครับสวยมากๆนะครับ blank หนาๆเหมือนเดิมคันเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับคันเนี่ยค่อนข้างจะไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ นิ้วชี้ประมาณนิ้วชี้นะครับนิ้วชี้ผมเนี่ยนะครับนิ้วชี้ผมเนี่ยนะครับ นิ้วชี้ผมเนี่ย ก็ถือว่าสวยๆครับ ประกอบแล้วก็โอ้โหตกได้ทั้งนะครับปลาบ่อปลาแข่งนะครับได้สบายเลยนะครับตกปลาแข่งก็ได้สบายเลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับคันก็สวยไกด์ทรงเคนะครับไกด์ทรงเคสวยมากๆเดี๋ยวผมจะลอง ชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับชั่งน้ำหนักให้ดูว่าคัน Bison Big Fish เนี่ยนะครับหนักกี่กรัมนะครับเดี๋ยวผมจะลองชั่งให้ดูนะครับ หนักอยู่ที่351 กรัมนะครับคัน spinning นะครับคัน spinning หนักอยู่ที่351 กรัม คัน bait casting หนัก368 กรัม สวยๆอันนี้ให้เห็นลายคันเลยนะครับเนี่ย นะครับคันสวยมากๆนะครับคันสวยมากๆผมยังชอบเลยครับ ตกปลาธรรมชาติเนี่ยนะครับเนี่ยครับคัน X คอทั้งคันเลย นะครับคัน X คอทั้งคันเลยนะครับ คัน X คอทั้งคันไกด์ทรง K spinning นะครับ tip top นะครับให้ดู tip top ก็สวยนะครับ tip top ก็สวย นะครับ blank ก็หนานะครับ blank ก็หนาๆเลยนะครับเนี่ยครับคันเรียว นะครับสวยมากๆอันนี้ก็เป็นที่รอคอยของพี่ๆนักตกปลาที่ชื่นชอบนะครับกับคัน Bison Big Fish แล้วก็ นะครับ เป็นคันที่อยากจะแนะนำให้กับพี่ๆนักตกปลาทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับได้ลองสัมผัสกับคัน Bison Big Fish ดูนะครับตัวนี้ นะครับเนี่ยคันนี้แต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับสวยๆเลยเงาวับนะครับ นี่นะครับ สวยมากๆก็ฝากพี่ๆไว้นะครับที่สนใจกับคันเบ็ดตกปลานะครับ พี่ๆที่สนใจกับคันเบ็ดตกปลานะครับก็ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้กับคัน Bison Big Fish ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ ฝากพี่ๆไว้นะครับสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ